Not wrong ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครชนะวะตอนเนี้ย
ข้าวกระพล
เออมีกินคนเดียวเลยอ่ะ
เออไม่เคยแบ่งสั่งเซเว่นก็ไม่แบ่งอะไรวะงงว่ะ
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
งงเลย
พี่น้องน้องชายคุณไปไหนอ่ะ
ฮะ
น้องชายสุดที่รักคุณไปไหนอ่ะ
อาบน้ำอยู่มั้งตัวนี้มันอาบช้าตัวนี้ชอบร้องเพลงในห้องน้ำแล้วก็ลื่น
แล้วก็เอ้ย พี่ขึ้นไปถ่ายคนข้างบนด้วยดิพี่โทนี่อยู่ข้างบนเหรอพี่ขึ้นไปถ่ายด้วยดิ
ดูอะไรสิตอน
ดูแข่งครับ
ไม่ลงแรงเหรอ
ลงไปแล้ว
โอ้ยของมันเยอะจัง
ทำไมลงมาช้า
อาบน้ำต่อคิวก่อนห้องผมต้องอาบน้ำเยอะหลายคน
แล้วมันไม่อาบพร้อมกันนะ
ไม่แต่พร้อมกันไม่ได้
อาบพร้อมกันดี
มีตั้งหลายคนห้องผมอะ
อย่างเช่น
มีห้าคนอะ
โอ้โห
มีใครบ้าง
นอนอะไรกัน
มีพี่นอนพี่โอมจิมมี่มีผมมีอับดุล
จิมมี่
มีอับดุลด้วย
มีอับดุลด้วย
ใช่มันต้องต่อคิวกันเยอะไง
อับดุลนี่เพิ่งมาใหม่อ่ะ
ใช่อับดุลนี่เพิ่งมาเมื่อวานเมื่อวานตอนเช้า
ตอนเช้า
ใช่
ไปรับมาจากไหน
แถวนี้แหละมันแบกกระเป๋ามาแล้วบอกว่าขอมาอยู่ด้วย
เขาขอมาอยู่ด้วยเขาพูดว่าอะไร
แล้วบอกว่าสวัสดีขออยู่ด้วยได้ไหมแล้วเราว่าได้
ไอ้อับดุลหรือ
อับดุลอับดุล
แล้วน่าจิมมี่เฉยไหม
สวัสดีขออยู่ด้วยได้ไหม
พูดเดียวคำเดียวกันเลย
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโผล่ตัวนะสองคนนี้มันขี้อายแบบตอนกลางคืนมันจะเคาะประตูเฉยปุ๊บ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 
ไอ้เรารู้ตัววะ
รู้
รู้ว่ามีจิมมี่อับดุล
อืมรู้
แล้วสองนี้นอนไหน
ฮะ
แล้วสองคนนี้นอนไหน
ก็นอนก็นอนทับไงไม่บางไออับดุลมันจะไปขี่คอพี่โอมไอจิมมี่มันจะไปขี่คอพี่นอน
อ๋อ
มันก็รู้สึกหนักไหลหน่อย
อะไรคุณว่าอะไรน้อง
ใครมันตลกอะไรวะ
อับดุลจิมมี่อะไรวะ
ใครใครอยู่อะไรคุณจิมมี่หรืออับดุล
น่าจะจิมนะ
จิมมี่เหรอ
จิมอะไรดีวะ
สวัสดีครับหมูพี
ดีฮะ
เฮ้ยคุณซ้อมกับใครเนี่ย
ซ้อมหนึ่งหนึ่งใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเอาจังอ่ะคุณ เอ็น ที เอ็น ซี หนีมาเล่น mage แล้วเหรอ
ไอ้พวกนี้มันชอบเล่น mage อยู่แล้ว
กูจะได้เห็น เอ็น ที เอ็น ซี เป็น mid lane
เอาไปเลย
อร่อย
ร้อน
ไม่เปลี่ยนเวหน่อยเหรอร้อนจริงเหรอ
ร้อนจริง
อ่าถ่ายโค้ชด้วยเหรอ Hello coach วันนี้แข่งกับใคร เอ็น ที เอ็น ซี
Nova กับ Flash
เฮ้ย Nova กับ Flash กังวลทีมอะไรบ้างหรือว่ากลัวทั้งสองทีมเลย
กลัวทั้งสองทีม
ตอนนี้เตรียมความพร้อมมาแค่ไหนละ
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบนี่คือพร้อม
ไม่พร้อม ไปกอกกินไหม
แต่หมดแล้ว
มันจะแข่งเลยปิดประตูแล้ว
สู้ๆครับ
ครับ
สู้ๆครับโอมนั่งท่าอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
หน้าพร้อมแข่งไงพี่
หน่วงครับหน่วง
หมายถึงเน็ต
ใช่ครับเน็ตหน่วงมากเลยครับ
ยังไม่เห็นนะครับโนวาเข้าไปประทะก่อนจังหวะแรกใส่แล้วมาโดนโดนเต็มๆแต่ตัวหวานไม่ขาดตอนนั้นของพีก็ไม่รอดครับแต่ไทยสองมาจากทางด้านของโทนี่แล้วขึ้นและจากแลนดิ้งครับทางฝั่งของ Ipodpro เก็บไปสองตัว เหมือนกัน แล้วฟิกมาตรงนี้ไถเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานมาชุดจัดชุดใหญ่ใส่อนาเตอร์ไปร่วงลงไปไล่ตามมาแล้วคนยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับโทนี่ตรงนี้ไถข้ามมาแต่ว่ายังไงดีครับบูสเลตอยู่แล้วสุดท้ายเป็นปูพี่ได้ไปแล้วเป็นจีเข้ามาถึงตรงนี้คิดเบเกอร์ก่อนกดแข็งไหลมาด้านหลังก็เข้ามาตรงนี้ทางฝั่งของโทนี่ไล่ทีมงานออกไปก่อนครับดีฟอลครับพยายามจะแยกเล่นจังหวะตรงนี้อยู่ไหลบอลโปรอบินขึ้นตามดาก้อนแชนไปเก็บตัวอนาเตอร์ได้ตัวของร็อกชิลมากระโดดโหสลิงพิงเชือกมาจ้าเอแล้วเจอตรงนี้แล้วไถเซตมาไม่ใช่เซตแต่เป็นเซตหย่อไปด้วยหนึ่งทีดึงมาหนึ่งทีอนาเตอร์ตายลงไป
กลายเป็นฝ่ายรับเต็มตัวแล้วเกี่ยวต่อ
เอาเปิดมาไม่สนแล้วนี่ไงจับหมับเข้าให้ครับบอกเลยว่าหายอย่างรวดเร็วหมุนมาตรงนี้ในช่องแคบมะละกอหายเหมือนกันครับแล้วด้านหลังทางฝั่งของเบนจิก็เอาไม่อยู่เสียไปถึงสี่ตัวคีบกลางกำลังมาคีบล่างมาชุดหนึ่งตรงนี้ลูดก่อนเข้ามาประจันบานใส่กดแข็งไปทันทีแต่บินรอแบบนี้เฮเฮบอกว่ารอดกันแต่ว่าเอาโดนลูดไปตายไปสองเหมือนกันแต่ตรงกลางคีบเข้ามาตรงนี้ได้สามทางไปก่อนแล้วสำหรับทางคีบซี
damage ฮะ damage ดึงชื่อ เอาตาย สอง
Talon ครับเล่นต่อเลยหรือเปล่าสองวินาทีสำหรับโฟเซน่าจะไม่ทันแล้วนะดีฟอกเซนโฟกัสไปที่
ขีบเข้าครับ
tower ครับแล้วตัวของ เอ ที เอ็น ซี รับ damage อยู่ด้านหน้าเป็น
ก็นี่ฮะ เอ็ม วี พี เป็นตัวของ Ipodpro ครับ
จี ที damage taken โดน damage แค่ ไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หกจุดเก้า
อ้าวก็อยู่บนฟ้าจะไปโดน damage จากบนพื้นได้อย่างไร
จะรับมือยังไงเอ้ย
ต่อเลือดได้เยอะแล้วไปเหยียบใครครับตรงนั้นตัวของแกร็กโทนี่กำลังจะตายครับแล้วหน้าของโฟเซตรงนี้กระโดดเข้ามาปาดต่อเนื่องด้วยครับแล้วกลายเป็นฝั่งของโรเจอร์ที่ต้องนี่ฮะมังกรตัวแรก
ก่อนมูเซมาแล้วทางซ้ายครับ
เหยียบ รอตรงนี้ก่อนครับแล้วดูดเลยแล้วตรงนี้ทางด้านบอโปตามมาเติม damage ทันหรือเปล่าครับ ตรงนี้อนอเตอร์กำลังจะตายแล้วระเบิดต่อยหนึ่งทียังเอาตัวรอดไปได้ครับกลายว่าโดนฝังก่อนตรงนี้แล้วคุณนายมิสวนกลับมาเสียอีกแล้วครับซี Talon สองตัวละครครับ
เฮ้ย
โทนี่เจ็บ
ถูกแล้ว
ไม่ได้ใครครับทำให้ทางด้านดีฟอลเซนมีโอกาสที่ยิงฟรีเหมือนกันแล้วดึงเกี่ยวกลับมาจะไปไหนมาคุยกันก่อนทางด้านเมจิเมจิบอกขอคุยกันบ้าง ระเบิดมาอีกหนึ่งทีน่าจะไม่มีพื้นที่แล้วสไนใส่ตัวเฮ้เฮ้ไปตรงนี้คาตากิซึมเคลียร์มาก็จริงครับสน็อกพยายามจะเข้าไปป่าด้วยทางด้านไวมิฟิวรี่แต่สุดท้ายเลือดตัวเองที่น้อยเกินไปนันนานะนันนานะเหยียบไปตรงนี้ยังไม่ได้ครับ
เฮ้ย โอ้ยจะจีบไปทอดอัพมาแล้วอืมไปก่อนครับตรงนี้แลกกันนะ เอายังไงโอ้ขายจีใส่โอเซเอาอาจารย์เอ๋โอ้โดนแข็งใส่โอ้เดินเล่นเหลี่ยมเรียบร้อยหายไปสอง
ตายครับถูพี แล้วเอาแบบนี้โอกาสที่จะปิดล่างครับพี่หมอก
มาแล้วหรือเปล่าครับทางฝั่งของสน็อกตรงนี้เข้าไปคลุกวงในรั่วนัวเข้ามาวันฟิรี่ไปทีแต่ว่ากระโดดเหยียบมาสามตัวปิดสกอร์ไม่ได้แต่ว่าไล่ให้ถอยกลับไปก่อนครับดีฟ็อกยิงตรงนี้เบนจีครับหน้าไม่ไหวจริงๆครับแล้วไปยิงทางด้านหลังสน็อกโดนดึงกลับมาแต่ว่าปิดเกมไปแล้ว
เหยียบ
แบกน้องๆหน่อยเดี๋ยวพอจะตึงๆค่อยให้น้องๆแบก
เอ้ยตัวนี้ทำอะไรง่วงเหรอ
โคตรหน่วงเลย
เม็ดต่างจากตอนที่เราไปแข่งเวียดนามไหม
ต่างมากจาก reflex วัยรุ่นกลายเป็น reflex คนชราไม่ไหว
ยังไหว
รู้ทั้งรู้อะรู้แต่ก็ทำไม่ได้อะหนีไม่ได้
อันนี้เราก็แข่งเสร็จไปแล้วทีมหนึ่งเหลืออีกทีมหนึ่งแข่งอีกทีกี่โมงนะครับ
หกโมงครับ หกโมงใช่ปะหกโมงครับหกโมงครับเพื่อนผมบอก
เจอทีมอะไร
ไม่กูหรอก
แฟดแฟด
สู้ไหม
สู้ กระดาษ
เหี้ยเกลียดคำว่าก็ได้มาก เฮ้ยอย่าเพิ่งง่วง
แต่ด้านล่างหมูพี solo kill ไปแล้วครับ
เก็บไปดีซีได้ครับสังหารซูก้าในบริเวณเลนล่างไปแล้ว
ไปรีเลือดมาแล้วนะครับแล้วฟลิกมายกใส่หนึ่งทีตรงนี้บัตโปแต่เข้าไปร่วมใส่ทางฝั่งของเคสตามก่อนตัวแรกเลยพิตูเดินถอยกลับมาแต่ว่าได้ทำเพิ่มไปก่อนแล้วฟลิกมายกสี่ไปทีแล้วแต่ว่าแหม่
ยกสวย
damage มันไม่มีครับ เอ็กซ์ บี ร่วงลงไปก่อนเพื่อนเลยครับจับคนช้าหนึ่งนายรอดยากจริงๆครับ เอ็กซ์ บี
ทางด้านหลังมีฟอเรนติโนรออยู่
โอ้แล้วตรงนี้เคสครับแล้วยิงครับตอนจังหวะที่ฟ็อกเซ่นก็ถอย flicker กลับไปแล้วตั้งหลักไหลได้ยิงครับจอยรอไล่มาตรงนี้ทางฝั่งของลาพิต้องถอยไปแล้วจังหวะเคทีเข้ามาได้รับไปโชว์แล้วสินเกตสี่ตอนนี้เขาให้มอผอไปก่อนนะ
เคที หมอผอคือไม่ผ่านนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจะผ่านฉลุยกับตัวเคฟซีทารอนหรือเปล่า
แล้วไปเลยครับ เค เอฟซี Talon ครับเดินเดินหน้าเข้ามาเพื่อที่จะเข้าไปปิดเกมเหลือแค่เคสเพียงคนเดียวน่าจะรับมือไม่ไหว
นะจังหวะตัด เอส บี ได้ต้องไปพึ่ง เค ที ที่กว่าจะมาเซตได้มันยากกว่าแล้วเป็นหมูพีครับ เอ็ม วี พี ในเกมนี้ด้วยตัวปลดของเขาอย่างนาคอสฮะ
อาจจะเป็น เค ที หรือเคสที่
ครับ
จะต้อง ตกระกำลำบากเข้าไปได้นะเพราะอย่างที่บอกว่ายังไงก็แล้วแต่พีเช็คปุ่มแบบนี้จับยกใส่หน้ามาแล้วโดดจับมือของคุณไป เอ ดี ซี ร่วงหล่นลงไปอย่างรวดเร็วครับ แล้ว เอ็กซ์ บี ตรงนี้ต้องฟิกเบเกอร์มาแต่โดนโดดสวนกับทางฝั่งของโทนี่เป้าหมายหลักคือการเคลียร์ wave ตรงกลางก่อนวิเบเกอร์ไปแล้วมีมุมเยอะตอนนี้ต้องพลิกไถขึ้นมาด้านหน้าแต่มันไม่ได้สื่อสารกันดีสักเท่าไหร่โทนี่หลุดลงไปท่าไหลแล้วเรามาเอา
ม้ามาแล้ว
tower ตรงนี้แทนครับโปโดเข้าตรงกลางไปพีโดน damage แบบนี้ต้องฟิกเบเกอร์มาก่อนเขาวิ่งไปโชว์ครับด้านหลังนะของแอปเปิลจูเจ็บอ่าพี่จูเจ็บมากครับ แล้วขึ้นม้ามาตรงนี้จากตัวของเคลียร์ wave แล้วเคลียร์ได้สำเร็จแต่เต้นแรกกับชีวิตตัวเองไปเหมือนกันครับ
ตาย โอ้โหไปเจอตัวของโฮลี่ซัมมอนเนอร์ด้วยครับจากทีฟ็อกเซนที่เติม damage ไป
แล้วไม่ทันไร wave ใหม่กำลังจะมาตัวนี้พิกาจูอย่าอย่าเผลอนะครับแหม่กำลังเซ็ตย่ออยู่
ครับ
ต้องระวังครับไถเสิร์ฟขึ้นหน้ามาตัวของโทนี่รับ
ได้ tower
damage เอาไว้หรือเปล่าจากฝั่ง เอ ดี ซีแต่โดดเข้ามาแล้วยกสองแบบนี้สกัดเข้ามาปัดไปหนึ่งทีได้ไปสองสกอร์เหมือนกันพยายามจะเล่นอยู่ครับทางด้านของเจโดน
สกัดสกัด
damage เข้าไปวัดโปโชว์เดี่ยวมาตรงนี้ เอ็น ที เอ็น ซี ตามไปฆ่าถึงแนวหลังครับแล้วตัวของ เอ็กซ์ บี ทนไม่ไหวเหมือนกันมีรถอยู่สองคันทางฝั่งป้อมและมี ulti อยู่ครับและโดน damage จากด้านหลังไปเรียบร้อยครับทางฝั่งของที่ฟ็อกเซ่ยิงฟรีจาก
โอ้โห โอ้โหก็เป็น double เอ็ม วี พี เลยเรียกได้ว่าจริงๆเขาแทบจะคว้า เอ็ม วี พี ในในทุกแข่งขันที่เขาลงนะครับ
ไอ้นี่ซิงซิงซิงมาอีกแล้ว
ซิงซิงไง ไอพีเล่นสนุกดีว่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย จะไปโชว์ก็โดนปลาไหลตีตาย จะไปโชว์ดูดเลือดปลาไหลตีตาย
หมูพีไม่คำนวณ damage เลย
กูไม่เห็น item มันไง กูนึกว่ามันมีแค่ Talon เว้ยกูไม่กูไม่กูไม่คิดว่ามันจะมีมูลาด้วย กูไม่ได้ดู item มัน กูแค่จะไปควงดูดเลือดเลย มันตีกูตายเลย จะไปเอาไอเนี่ยเอา duel ซะหน่อย
ทำอะไรครับคุณดีฟ็อกเอ็น
หิวครับหิว ข้าวมายังครับพี่
มาแล้ว
ข้าวเหรอ
เค เอฟ ซี
โอเค ถือว่ายังมีอะไรในหัว
ใครได้ไปสัมภาษณ์เนี่ย
ไม่มีพี่
เขาไม่สัมภาษณ์คนติดโควิดพี่
โอ้
ถ้าอยู่ตึกอะไม่แน่
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวโควิดมันส่งต่อออนไลน์
เป็นไงบ้างครับ เอ็น ดี เอ็น ซี แข่งจบแล้ว
หนุกดีครับ
เฮ้ยเราก็ได้ที่หนึ่งไป
ใช่
ที่หนึ่งแล้วมันดียังไงในช่วงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยน่าจะดีกว่าอันดับสองครับน่าจะมี option อะไรดีกว่า
อืม เฮ้ยทำไร
ส่องไอจี
เฮ้ย
กดกดรับก่อนกดรับก่อน
สองสาว
เนี่ยสาว
สองหนุ่ม
อืมใช่ อะไร
ไอตัวนี้กินไก่โชว์ด้วย
อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วส้มตำอ่ะ เล่นเองเล่นเองไม่มีคนชมเล่นเอง
ทำไรนอน
ชูไง เอ้ยเล่นหมู อันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอคุณหลอกผมมา
ใช่
มื้อนี้ผมกินด้วย
ไปไหนอะ
ไปดิ
ไม่หมายถึงว่าไปซ้อมแหละหาที่ซ้อม
ใช่ใช่ใช่
แต่ซ้อมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่กินไก่ดีกว่า
อื
ม
อร่อย
กัดลิ้นเลย
ลาบหมูของน้องโอม
ลาบหมูผมกินหมดเลยไหมพี่โอม
อะไรวะ
พี่ถ่ายพี่เอาอะไรล่ะ
โอ้โหนี่คืออะไร
กินกันไปได้ยังไง
ไอ้ป๊อตบอกว่าแล้วแต่พีเลยเอากี่โมง
ตอนนี้
กินข้าวก่อนมาข้าวก่อนก็มา
ไม่ต้องล้างมือนะจบกันเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว skinhead แล้ว
ตะกี้เธอไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย
จะ skinhead นะครับฟังเอาไว้แล้วก็เอาลงด้วย
ถ้าอยากเห็นก็กด
ถ้าไม่ skinhead เดี๋ยวจะโกนให้
โกน
เอาจะเล่นอะไร
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
มึงบอกทีว่าโกนหัว
จะบอกว่าโกนเลยโกนเลย ไม่คือผมขึ้นไวเดี๋ยวพี่ใช้น้ำยาปลูกผมเลยวะพี่บิ๊กอะ
ไอ้เหี้ยสำรองจานสำรอง
หมูซีพี
อันนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่นะโกนหนวดที่ได้อยู่
โกนหนวด
เอาอะไรมาใกล้วะ
ผมล้างมือพี่ยังจะมาถ่ายอะไรอีกกล้องมันตรวจจับตามเสียงหรือไงเนี่ย พี่น้องกัน อะไรเนี่ยถ่ายยังเลยดี
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะครับเราเข้ารอบแปดทีมแล้วฝากเชียร์เราต่อในรอบหน้านะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยโบกเลยโบกเลย
โบก
ไม่ใช่โบก bye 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 bye
ไม่ไม่ก็บอกโบกเลยโบกเลยมึงก็
กูจะโบกแล้วเมื่อกี้มันห้ามไว้
ห้ามไว้ก่อนไง